สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ฮะผมจะมารีวิวเกม Circus Delight หรือเกมสล็อตละครสัตว์นะฮะ เรามาเริ่มดูกันเลยฮะ ก็ผมจะเริ่มที่ครั้งละ20แล้วกันนะฮะ เกมนี้ก็เป็นเกม สล็อตที่มี5แถว3เดียวนะฮะ เป็นเกม มาใหม่ของค่าย PG Slot นะฮะ ก็ สำหรับเกมนี้เป็นเกมที่ว่าเป็น รูปแบบเกมที่นำเอา คณะละครสัตว์นะมาทำเป็นเกมสล็อตนะฮะ ซึ่งสัญลักษณ์ต่างๆ เราก็อาจจะเคยพบเคยเห็นเคยเจอกันมาบ้างแล้วนะครับ ครับ เรามาดูเลยฮะว่า ผมจะได้กำไรจากเกมนี้มากน้อยขนาดไหนนะเอาละฮะ spin ฟรีมาไหม scatter มาไหม ไม่มาฮะ โอ้โห เอาต่อกันนะแบบนี้มาไหมมาไหมอึ๊บอึ๊บโอ้โห สามอันเรียงกันแบบนี้ spin ฟรีสิครับ เอาละฮะ เรามาลุ้นกันเลยครับว่า จะได้โบนัสจากการหมุน spin ฟรีเท่าไหร่ผมมีอันที่2แล้วกันโอ้โหได้20ครั้งฮะ ได้หมุน20ครั้ง โอ้โห เหลือตัวคูณโอ้โหคูณ2โอเคไม่เป็นไร แต่ไม่ได้หมุนเยอะฮะ มาเริ่มดูกันเลยฮะ แค่เดี๋ยวเกมนี้ฮะจะเปิดตัวขึ้นมาแค่ไม่กี่นาทีนะครับผมก็ได้สปินฟรีนะฮะ ได้ปุ๊บถอดปั๊บเลยก็ได้นะครับเนี่ย เอาละเหลือ13ครั้ง มาลุ้นกัน12ครั้ง เกมนี้เป็นเกมที่ภาพสวยเหมือนกันนะครับเนี่ยก็จะรีวิว รูปแบบเกมให้ทราบนะครับสำหรับใครนะครับที่อยาก ลุ้นสนุกหรืออยากร่วมสนุกกับเกมแบบนี้นะฮะก็ผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเลยนะครับและสำหรับใครที่อยากได้ทุน100นะฮะ ก็สามารถ สอบถามข้อมูลได้ที่ไลน์ข้างล่างครับผมแปะไว้ให้นะฮะ โอเคครับไปต่อเอาได้กี่บาทครับสรุปได้กี่บาท อึบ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  ถึงพันไหม ไม่ถึงฮะไม่เป็นไรครับ เรามารวมนะฮะทีนี้ โห 1,072 บาทถือว่าไม่เลวนะฮะ หมุน20บาทได้ 1,000 โอ้กำไรเยอะอยู่นะฮะเนี่ย เอามาชมกันต่อครับ สำหรับเกมนี้นะฮะ ผมว่า ลายการชนะมันก็มีหลายลายนะฮะแบบนี้ สามารถ ทำกำไรกับเราได้หลายช่องทางเหมือนกันฮะ แทบจะเกือบทุกตานะที่ สามารถเอาชนะมันได้นะฮะแต่ถ้าใครไม่โลภนะครับเมื่อกี้ก็ถอนออกได้ตังค์แล้วฮะ ใครอยากเล่นเกมอะไรใหม่ๆฮะ ก็ลองติดต่อลิงก์ข้างล่างครับ ผมว่ามันมีของค่ายนี้เขามี เกมหลายเกมให้ลองได้เลือกเล่นได้ลุ้นได้ร่วมสนุกนะฮะ ใครชอบแบบไหน ใครอยากสนุกแบบไหนก็สอบถามกับลิงก์ด้านล่างเลยฮะ ก็แนะนำไปที่ลิงก์ข้างล่างเลย เอามาลุ้น spin ฟรีนะฮะ ไม่มา ไม่มาเลยเอาครั้งสุดท้ายมาไหมมาไม่มา ไม่เป็นไรฮะ เราลุ้นกันไปเรื่อยๆ ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะฮะสำหรับเกมCircus Delight นะฮะหรือเกมสล็อตละครสัตว์นะฮะ เผื่อใครๆชื่นชอบในเกมลักษณะแนวนี้ ชอบในเกมแบบนี้นะฮะ ก็อยากจะลองเล่นก็ ติดต่อสอบถามเข้าไปในลิงก์ข้างล่างได้ฮะ เอาไปฮะ ไปเรื่องเรา จะได้เท่าไหร่ครับทีนี้ โอ้โห เริ่มเงียบนะฮะ แต่ผมว่าเล่นมาโอกาสได้หมุน free spin ก็มีโอกาสหลายรอบอยู่นะฮะ สูงอยู่นะฮะสำหรับเกมตัวนี้ เต็ม10ผมให้7แล้วกันอ่ะเกมนี้ นี่ฮะมาอีกแล้วไม่ทันขาดคำว่ามาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาโอ้โห คือยังได้รางวัลปลอบใจฮะไม่เป็นไรครับ เนี่ยเกือบทุกตาเลยครับที่ได้การชนะของมันอ้าวมาอีกแล้ว ได้รางวัลอะไรครับทีนี้โอ้144 บาท ถือโอเคไม่น่าเกลียด มาอีกไหมสปินฟรี อึ๊บ อ้าว ทีนี้ก็เริ่มเงียบแล้วฮะ ถ้าใครอยากลองอยากลุ้นนะ เข้ามาเล่นได้นะฮะเกมแบบนี้ เงียบเลยฮะทีนี้ได้20โอ้ถ้าได้ scatter อีกสักครั้งเนี่ยโหโบนัสเขาคูณถึง12เลยนะฮะ มาให้ดีใจตลอดมาให้ดีใจตลอด มาแล้วหายไปเลย มาอีกไหมฮะ โอ้ไม่มาเลยครับทีนี้เริ่มเงียบ ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่ สนใจครับอยากได้ต้นทุน100ไม่ต้องฝากไม่มีเงื่อนไข อยากลองลุ้นรับรางวัลใหญ่ฮะก็ตามช่องทางข้างล่างฮะผมแปะลิงก์มาให้ เข้าไปได้เลยฮะเข้าไปกดคลิกทำกิจกรรม คลิกรับได้เลยฮะ เขาแจกฟรีๆ100ฮะไม่มีเงื่อนไขไม่ต้องฝากครับ เผื่อได้เอามา ลองลุ้นสนุกรับโบนัสนะฮะ ต้นทุนฟรีๆแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆแล้วนะครับ โอ้โหเงียบเลยครับทีนี้ เงียบเป็นเป่าสากเลยครับทีนี้ ถ้าใครชอบเกมแนวไหนเกมแบบไหนฮะลองติดต่อเข้าไปฮะ น่าจะมีหลายเกมให้เอามาไหมครับมาไหมโอ้โหเงียบเลย ไม่มาเลยอ่ะ สำหรับท้ายคลิปนี้นะฮะผมก็จะ เดี๋ยวผมจะไปแล้วนะฮะเดี๋ยวไว้ดูเจอกันคลิปหน้าว่าผมจะมารีวิวเกมตัวไหนรีวิวอะไรให้ทุกคนได้ดูนะฮะดีไม่ดีเดี๋ยวผมจะรีวิวสปินฟรีให้ดูเลยว่าเกมไหน เขาแจกโบนัสเยอะขนาดไหนแบบไหนนะฮะเอาเป็นคลิปหน้าแล้วกันครับเดี๋ยวผมจะ ทำการรีวิวให้แล้วก็อย่าลืมฝากเพื่อนๆทุกคนนะฮะกดติดตามกดไลค์ช่องให้ผมด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปดีๆมาให้ทุกคนดูนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะฮะใครอยากร่วมสนุกอยากลุ้นอยากได้ทุน100ไม่ต้องฝากไม่ต้อง มีเงื่อนไขไม่ต้องอะไรเลยลงไปข้างล่างนะครับ ลิงก์ข้างล่างเลย เอาละฮะก็สำหรับคลิปนี้ผมก็เดี๋ยวจะขอตัว ลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะว่าผมจะรีวิวสปินฟรี การซื้อฟรีสปินให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ